แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกางกอย
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในกันใน map สีหรือตายนั่นเอง หรือชื่อภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า color or Die โอเค ทุกคนเรามาเริ่มเริ่มเล่นกันเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวสิครับแม่งโคตรเงียบ กด คลิกเพื่อเปิด โอเค คลิก คลิก เดี๋ยวคลิก คลิกเดี๋ยวเอาเอาโอเค โอเค เมื่อกี้น่าจะ ping หยิบสีแดง นี่มันโครงกระดูกสุด funny น่ารัก <laughs> น่ารักก็บ้าแล้วโอเคไปทุกคน เดินไปเราเราว่ามันต้องหาแปรงใช่ไหมอ่ะเอาเจอแล้วแปรง จะเริ่มนี้เลยเหรอ อ๋อ มีสิบสามอัน เดี๋ยวเลขอาถรรพ์นี่หว่า เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อะไร เดี๋ยวได้อะไร เดี๋ยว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 อย่ามาอย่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 าแอบก่อนแอบก่อน โอ้ นี่ใช่ไหมที่สีที่เราต้องแอบ โอเคอ่ะ เอาดิทุกคน เสียงดังไปหน่อย เฮ้ย เจอแปรงอีกแล้ว อืม เฟี้ยวไปเลย แปรงมีอยู่สองอันละ เหลืออีกประมาณ สิบเอ็ดอัน อ่ะ เจอละสีแดงเจอละ เฮ้ย มันมา มันมากระโดด โอเค โอเค มันไปละ โอเค ไป เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยกลับไม่ไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย แอบก่อน โอ้โห มัน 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 เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มาแล้ว ยังพูดอะไรไม่เสร็จเลย โอ้ โอเค มันไปทางนั้นละ ไป รีบเร็ว speedrun รีบเร็ว รีบ รีบ ไป กด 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 โอเค อ่า โอเค หยิบ หยิบไขควง ไขควงใช่ไหมโอเค ไขควงเลย ทุกคนเราตามหาที่ ที่ ต้องใช้ไขควงกัน เอ๊ะ มันอยู่ตรงนู้นโอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปทางนี้แล้วกันนะ ตรงนี้สีเหลือง ต้องใช้สีเหลืองในการเปิดเหรอ โอเค โอเค ทุกคน อ๋อโอเค เดี๋ยวผมขอเดินแถวนี้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผม ขอเดินหาก่อนนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว กด โอ้ยทันพอดี too easy มันไม่ง่ายเลยก็จะมาหาก็จะหาได้ อืม อือหือ อือหือ obby อีกแล้ว โอเคทุกคน อ่า กูว่ายากแน่นอนอ๋ออ๋อตกรัวๆเลยทุกคน อ่า โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อน ดูจะผ่านไหม โอเคกระโดดชึบ ชึบ ชึบ ดึบดึบชึบ ดึบ ดึบอ่ะโอ้ยโอเคอ้ามันยาก โอเคโอเคสงบจิตสงบใจ อืม <laughs> เพื่อนตกไปแล้ว เพื่อนตกไป <laughs> ผมก็ตกไปอะไรวะเนี่ย โอเคทุกคน มันยากเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลองอีกรอบโอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมผ่านแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกระโดดอีกครั้งนึงอืมตกเหมือนเดิม โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมผ่านแล้วกันนะ มันแบบเป็นออฟฟิศที่ยากมากๆเลยอ่ะตกอีกแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนผ่านแล้วกันเนาะ โอเคเย่ผ่านละ โอเคกว่าจะผ่านเมื่อกี้คือแบบอือหือยี่สิบห้านาที กี่นาทีไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ตรงนี้ต้องใช้สีฟ้าโอ้ยเอ้ย อะไรนี่ นี่มัน ศูนย์รวมคน โอ้ไม่แถวนี้หมดเลยอะไรเพื่อน เออมันถูกเซ็นเซอร์เพื่อน เรา เรานี่อ่านไม่ได้ โอเคเดินตามหาเฮ้ยเดี๋ยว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 ให้พูดจบก่อน โอเคเดี๋ยวเราเดินตามหาสีส้มกันเลย นี่ประตูอะไร อ๋ออ๋อมีแปรงโอเค ดีเลย พี่ชาย ได้มาห้าชิ้นละอ่านอ่านเฮ้ยเจอละ เจอมาตรงนี้ก็เจอเลยเหรอ เจอง่ายเกินไปเปล่าเกม เกมนี้โคตรง่ายเลย เนาะ ง่ายมากๆเอาสีส้มเพื่อมาเอาสีเหลือง What เดี๋ยวเอาสีส้มเพื่อมาเอาสีเหลือง ฮะอะไรวะเนี่ย โอเคผมจำได้ว่าสีส้มเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองมันอยู่ใกล้ๆกับสีแดง นะ เดี๋ยวเดินตรงนี้ก่อน นั่นไงเห็นไล่ขี้ก้างเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคผมเจอแล้ว เฮ้ยอืม อ่า นี่มันเป็น obby มันใน obby ใช่ไหม แน่นะวิมันคือ obby ใช่ไหมวิ เดี๋ยวมันยากเกินไปเดี๋ยวไม่ไหวอย่างนี้อืม อ่า มาเรามาเล่นเบรกแดนกัน <laughs> เมื่อกี้เล่นมุกทอดีทุกคน <laughs> เป็นไงแมวโคตรแมวเจ๋งไหม โอเคโอเคมามา มาเล่นมาเข้าเรื่องกันเถอะโอเคไป จะผ่านไหมเนี่ย obby อ๋ออ๋อ โตอีกแล้ว โอ้ยหัวร้อน โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องสงบจิตสงบใจไว้เพื่อที่เราจะไม่ได้หัวร้อนถ้าเราหัวร้อนเราก็จะไม่ผ่านไง อืม เราไม่ผ่านแล้วก็เราจะหัวร้อนไปเรื่อยๆเราก็จะไม่ผ่านอืมโอเคนี่คือดีจีเนียส เอาไป What เดี๋ยวผมตกได้ไง โอเค มัน น่าเบื่อโอเค คนเดี๋ยวผม จะผ่านตรงนี้ได้แต่ ถ้ามันยากเกินไปก็ จบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ เดี๋ยวผมก็จะนี่แล้วกันเนาะ อืม จัดภาพไปแล้วกันนะ ดูแชทก่อน Blox Fruits มีคนเล่น Blox Fruits ด้วยว้าว อ่ะเดี๋ยวแป๊บผมต้องตัดภาพไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับ โอเคเย้ผ่านแล้วโอ้ย ปุ่มนานจังเลยดูดิคนดูคนที่ดูคลิปนี้สะดวกสบายมากมีคนตัดคลิปให้ด้วย อ่าตรงนี้ โอเคกุญแจแล้วผมจะเอาจากไหนมา โอเคก็จะเป็นสีใหม่นะ เฮ้ยเดี๋ยวมี มาถึงก็มาดักเลยโอ้โหสวัสดีเพื่อน <laughs> เพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนเป็นสีฟ้าซะด้วย เฮ้ย อย่ามาหากูชิก้า เฮ้ยทุกคนไปกัน ออกตามหาสีเขียว อืม ล่าสุดผมหลงทางซะแล้วอ่ะ อืมอยู่ไหนนะอยู่ไหน อยู่ไหนนะคืออะไรบันได นี่คือบันได ว้าว อะไรวะเนี่ย โอ้โอเคดูออกว่างทุกคน โอเค อ่ะ เอานี่สีฟ้าเอ้ไม่ใช่สีน้ำเงินนี่หว่า นี่ตรงนี้อะไร ตรงนี้คือสีม่วง อือฮึเอ๊ะเอาไม่ใช่ตรงนี้ก็แปลง เห็นด้วยว่าเหมือนแปลงเลย ยี่เพิ่งเก็บไปตรงนั้น อืมอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ไหน อืมอ่ะเอ้า what อะไรนี่หายไปเลยเดี๋ยวอะไรวะ โอเคโอเคโอเคช่างนั้นก่อนเรามาตามหาสีเขียวต่อ สวัสดีเธอ คนไทยใช่ไหม เธอเธอทำอะไรไม่น่าใช่คนไทย โอเคโอเคไปไปไป อ่าคำลงนี้ก่อน เอาละ อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนเอ๊ะอะไรทางนี้ อ๋อยังไม่เคยมานี่ โอเคโอเคโอเคไปไปไปอ้าวเจอแล้วเย้ โอเค เออกว่าจะเจอ เออมันต้องยากเหลือเกิน อ่า โอเค มันไร้สาระเกินไปนะ โอ้ my god มัน แบบใช้เวลากับเกมนี้นานมากนานกว่าเกมเป็นซิม วันนี้เพื่อนทำอะไร เพื่อนน่าจะแอบ มันก็ไม่มีผีนะเพื่อน อ๋อไม่ใช่โอ้โถเพื่อนตามมาทำไม เอ้ยตรงนั้นมีสีชมพูด้วยต้องใช้สีชมพูแต่ มา โอ้อยู่ตรงนู้นโอเคไม่เป็นไร ไปกัน เอาเพื่อนตามมาทำไมอ่ะเพื่อนตามมาทำไม โอเค โอเค ตรงนี้เอาโน้ตสีฟ้าดีคือสีน้ำเงิน ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนนะตรงไหน อืม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอกันนะ อืมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจอแล้วโอเค โอ้มาเปลี่ยนแรกเจอแล้ว ในสุดผมก็เจอ แล้วก็ต้องมาโอ้ยมันยากนะพี่ชาย เย็บ กรึบ อืมไปกรึบอ่ะตก โอเคให้ไรทุกคน นะ มันยากเกินไปอ่ะ เฮ้ยโอเคทุกคนผมผ่านละ เมื่อกี้ตัดภาพตัวทีทุกคนผมไม่ได้พูดโอ้โหคือแบบ อือหือมันแหลกมากตอนนี้คือมันมันเป็นอะไรไม่รู้มันแหลกมากทุกคน โอเคเรามาเก็บชิ้นส่วนไป โซโซ color อะไรอะ โอเคตรงนี้เอ้า โหมันก็ยังจะมาเนาะ ว้าอยู่นู่นโอ้ เดี๋ยวโอ้ภาพมันแหลกโอ้โหแหลกคือแบบ แหลกชิป เป่งเลย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ลืมลืม โอเคทีนี้ภาพมันก็น่าจะไหลลื่นแล้วแหละ มั้งนะ โอเคโอเคโอเค ฮ่า โอเคทุกคนเราไปกันเราไปหากัน แต่ผมจำได้ว่ามันต้องมาทางนี้นะ แล้วมันก็ต้องเดินมาตรงนี้ แล้วผมเจอมันอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าอ่ะเออเออเออโอเคแล้วที่คุณทำมาทั้งวันนี้คืออะไรนะฮะ โอเคทุกคน ผมตาย เดี๋ยวมาต่อกันใน part สองแล้วกันเนาะ หัวร้อน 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 เออตายได้ไงอะผมก็เข้าไปแล้วนะ โอเคทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะขอสัก อืมคลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะ หนึ่งไลค์พอหนึ่งไลค์พอมันอาจจะเยอะเกินไปนะ แค่หนึ่งไลค์นะหนึ่งไลค์พอนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไปละ โอเคทุกคนผมไปจริงนะ หัวร้อน เดี๋ยวมาต่อใน part สองนะครับทุกคน